ครับ วันนี้เฮาจะมาอนุรักษ์ภาษาบาลีล้านนาของเฮาไว้นะครับ มาด้วยก๋านอ่านเขียนนะครับ หื้อได้นะครับ เพราะว่าอะหยังเนาะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ตุ๊เจ้าตังหลายแล้ว เปิ้นบ่เฮียนกั๋นแล้วนะครับ แล้วก็บนสถานศึกษาต่างๆ เปิ้นก็บ่สอนกั๋นแล้วนะครับ ในล้านนาเฮานี่นะครับ เพราะฉะนั้นเมินๆ ไปมันจะสูญหายนะครับ เพราะว่าตุ๊เจ้านั่นน่ะ เปิ้นจะเป๋นเจ้าอาวาสเนี่ย เปิ้นจะต้องได้เปรียญ 5 เปรียญ 9 นะครับ วัดใหญ่ๆ หน้อยก็เปรียญ 9 นะครับ วัดน้อยๆ หน้อยก็เปรียญ 5 ขึ้นไปนะครับ มันเป๋นอย่างเอี้ยนะครับ ดังนั้นตุ๊เจ้าเปิ้นไปเฮียนบาลีไทยกั๋นหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมัน บาลีล้านนาเฮามันจะสูญนะครับ เมินไปนะครับ วันนี้เฮามาหัดอ่านหัดเขียนนะครับ ภาษาบาลีล้านนานะครับ หื้อคงไว้สู่เจ้นลูกเจ้นหลานนะครับ เฮามาดูกอยเลยนะครับ วันนี้นะครับ บาลีนั้นน่ะ ในภาษาบาลีนั้นน่ะ ตั๋ว มันจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วเนี้ยมันตั๋วนะนะครับ นะซ้อนตะนะครับ หันก่อ พอดีตั๋วนะเนี่ยมัน ไม้ก๋าเนี่ยมันอยู่ตังหลังตั๋วนะเนี่ย มันก็เลยก๋ายเป๋นตั๋วนา หันก่อครับ หันก่อ อันนี้มันผันแปรเปลี่ยนได้นะ ในภาษาล้านนานะครับ ภาษาไทยเปิ้นก็ ก๋านซ้อนกั๋นเนี่ยเปิ้นจะใจ๊ไอ้จุดพินทุไว้ตังหลังเนี่ยนะครับ ตั๋วนอหนูเนี่ย หันก่อ อันนี้ถือว่านะ ตั๋วนอหนูเนี่ยซ้อนตั๋วตอเต่าเนี่ย หันก่อ อันนี้เปิ้นจะเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ในภาษาบาลีล้านนานั้นมันเป๋นก๋านซ้อนกั๋นแต๊ๆ นะครับ บาลีไทยมันซ้อนกั๋นเทียมๆ นะครับ อันไอ้ถ้ามีตั๋วซ้อนอย่างอี้เนี่ย มันจะเหมือนตั๋วข้างหน้านี่มันจะเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ มันบ่มีไม้กุ ไม้กิ ไม้อะหยังประดับอยู่ไอ้พยัญชนะต้นนี่ก็แสดงว่านะครับ มันมีเสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนี่นะครับ อ่านว่าสันนะครับ สันนะครับ แล้วก็มีไม้โก๋อยู่เนี่ย ไม้ก๋านี่มันมาอยู่ตี้กับตั๋วนานี่แล้วนะครับ มันเป๋นสระของตั๋วซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ ตั๋วตะเนี่ยนะครับ อ่านว่าสันโตนะครับ หันก่อ ตั๋วนี้มันกำนะครับ ตั๋วนี้มันตะซ้อนวะนะครับ เป๋นก๋านซ้อนนอกวรรคนะครับ ซ้อนนอกวรรคนะครับ ซ้อนนอกวรรค แต่ เวลาอ่านแล้วนะ เวลาอ่านนะ อ่าน มันก็เสมือนว่าตั๋วข้างหน้าเนี่ยนะครับ เสมือนตั๋วข้างหน้าเนี่ยมันเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ มันมีไม้กินะครับ ถ้ามีไม้กินี่ก็อ่านว่า หิตนะครับ หิตวานะครับ หิตวา หันก่อ หิตวานะครับ แต่คนทั่วไปเปิ้นก็จะอ่านแบบคล้ายๆ ควบกล้ำนะครับ เปิ้นอ่านว่าหิตวานะครับ หิตวานะ อันตะนะครับ ตะวานะ มันอ่านสั้นๆ นะครับ หิตวานะครับ มันจะหิตวา บ่ใจ้นะครับ มันต้องหิตนะครับ มันต้องหิต เพราะว่ามันเป๋นตั๋วซ้อนนะครับ หิตวานะครับ หิตวานะครับ มันเป๋นอย่างอี้นะครับ กำนี้มันเป๋นกำพิเศษหน่อยนะครับ ท่านก็โปรดไปเข้าใจ๋ด้วยนะครับ เฮามาอ่านดูแล้วนะครับ ตั๋วอื่นๆ นะครับ ตี้มันเศษๆ อยู่อย่างเอี้ยนะครับ หื้ออ่านเป๋นตั๋วของมันนะครับ หันก่อ ตั๋วตี้มันมีไม้นะครับ มีไม้ก็คือ อะ อา อี อี อุ อู เอ โอ นะครับ แปดตั๋วนะครับ ก็ประกอบไว้นะ มันก็อ่านไปต๋ามนั้นนะครับ อ่านต๋ามตั๋วประกอบ แล้วก็มันยังมีตั๋วไม้ก๋างมนอยู่นี่นะครับ อังนะ ตั๋วอังนะครับ หันก่อ อยู่ตางบนนี่มันตั๋วนะ หันก่อ อันนี้ก็มันเป๋นสระอังนะครับ เป๋นสระอังนะครับ ไม้ เนี่ย อ่าน เฮาก็อ่านไปต๋ามนั้นนะครับ อันนี้ยังเหมือนกั๋นนะครับ อันนี้ตั๋วนี่อ่านไป อันนั้นภาษาล้านนา ภาษาปัจจุบันนี่มันสุขนะครับ สุขนะครับ อยู่สุข อยู่ใส อยู่อย่างนั้นนะ มันภาษาบาลีเปิ้นอ่านเป๋นตั๋วนะครับ อ่านว่าสุ สุนะครับ สุขังนะครับ หันก่อ สุขังนะ มาอ่านบ่ใจ้สุขขังนะ บ่ใจ้นะครับ มันบ่มีสะกดนะครับ สุขังนะครับ มาอ่านว่าสุขังนะครับ หันก่อ สุขังนะครับ เอามาอ่านเลยนะครับ อันนี้อ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ อันนี้ตั๋วอุนะครับ อะ อา อี อี อุ อู นะครับ อุนะครับ ตั๋วอุนะ ก็อุปะนะครับ หันก่อ ถ้ามันมีปะซ้อนปะนี่ก็อุปปะนะครับ อุปนะ อันนี้ก็เป๋นพยัญชนะต้นนะ อุปปะ อย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้มันบ่มีปะซ้อนปะนะครับ มันก็อ่านว่าอุปะนะครับ อุปะสันโตนะครับ สุขังนะครับ สุขังเสตินะครับ สุขังเสติ หิตวานะครับ หิตวานะครับ หิตวา จะยะปะลาจะยังนะครับ หันก่อ อ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปนะครับ จะยะปะลาจะยังนะครับ อ่านหื้อมันรวดๆ ดูนะครับ อุปะสันโต สุขังเสติ หิตวา จะยะปะลาจะยังนะครับ หันก่อ อ่านบาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ ไม่ได้เป๋นบาลีไทยนะครับ เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนั่นน่ะ เปิ้นจะมีจุดพินทุประกอบไว้นะครับ หันก่อ หิตวาน่ะ เปิ้นจะมีจุดพินทุประกอบไว้นะครับ อุปะสันโต สุขังเสติ หิตวา จะยะปะปะลาจะยังนะครับ กำอ่านมันอยู่ตังลุ่มนี้แล้วนะครับ ผมได้เขียนไว้หื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอ่านตางบนบ่เข้าใจ๋เนี่ยก็มาอ่านดูตังลุ่มนี้นะครับ จะได้สำเนียงล้านนาเจียงใหม่ ไตยวนนะครับ เจียงใหม่นะครับ ไปเลยเลยนะฮะ อุปะสันโต สุขังเสติ หิตวา จะยะปะลาจะยังนะครับ แปลว่าอะหยังนะครับ แปลว่าผู้สงบละแป๊ก๋านได้แล้ว ย่อมอยู่เป๋นสุขนะครับ อันภาษาล้านนาปัจจุบันนี้แหละครับ ล้านนากำเมืองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะ เปิ้นก็จะเขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ ตังลุ่มเนี่ยมา สมัยนี้มีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วนะครับ เมื่อแรกๆ มาหลังจากพัฒนามาจากเป๋นภาษาบาลีแล้ว เริ่มแรก ต้นๆ แล้วยุคนั้นเปิ้นจะบ่มีไม้ซัด ไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ เปิ้นจะอ่านไปต๋ามบริบทนะครับ อันนี้มันมีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วก็ครบเครื่องแล้วนะครับ ในภาษาล้านนาปัจจุบันนี้นะ ก็ช่วยกั๋นอนุรักษ์ไว้นะครับ อ่านว่าผู้สงบละแป๊ก๋านได้แล้ว ย่อมอยู่เป๋นสุขนะครับ อันนี้มันตั๋วยะนะครับ หันก่อ ตั๋วยะนะครับ ยืมตั๋วยอยักษ์นะมาเป๋นนะ ย่อมนะครับ อ่านว่ายอนะครับ อ่านว่าย่อมนะครับ อันนี้มันตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะนะครับ เปิ้นใจ๊ตั๋วไอ้ อย เนี่ยมาเทียบ หันก่อ มันออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อ่านว่าอยู่นะครับ ย่อมอยู่นะครับ อันนี้อ่านว่าย่อมอยู่เป๋นสุขนะครับ หันก่อ ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้แล้วนะ ภาษาล้านนามันเป๋นอย่างอี้นะครับ เฮามาอ่านภาษาบาลีทบทวนแหมกำนะครับ อุปะสันโต สุขังเสติ หิตวา จะยะปะลาจะยังนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ